สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ทนายสมเกียรติ โรจนวรกมล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ จดหมายรักถึงกระบือศักดิ์ จริงๆแล้วก็ได้ตักเตือนไปพอสมควรแล้ว แต่ก็ยังพยายามที่จะเอาชนะแบบผิดๆ ถ้าเป็นความประสงค์ของน้อง พี่คงไม่ขัดศรัทธา แต่ช่วยตอบพี่แบบชัดๆ ไม่ต้องเล่นลิ้นสัก สามสี่ ข้อ แล้วนัดวันเวลาได้เลยคือ หนึ่ง ซิมการ์ดที่น้องอ้างว่าเป็นการ์ดในกล่องดำในคดีที่นายชัยพลวิภา แจ้งความนั้นที่อ้างว่ามีการนำซิมไปตรวจโดยใช้โปรแกรม เอ ไอ เอส นั้น น้องเอาซิมการ์ดกล่องดำที่เป็นคดีนี้มาจากใคร เมื่อใดให้ระบุชื่อ นามสกุล หมายเลขเบอร์ในซิมของคนที่นำมาให้ตรวจ และเจ้าของซิมการ์ดให้ชัดเจนไปเลย กล้าไหม สอง น้องทำการตรวจซิมการ์ดในคดีที่นายชัยพลวิภาแจ้งความที่สภ.กกตูม ต่อหน้าใครและที่ไหน สาม น้องเป็นคนทำการตรวจสอบซิมการ์ดในกล่องดำในคดีที่นายชัยพลวิภาเป็นผู้เสียหายนี้ด้วยตนเองเลยใช่หรือไม่ ถ้านุ่งกางเกงให้ตอบแบบตรงคำถาม อย่าเล่นลิ้น ชัดๆแบบลูกผู้ชายเขาทำกันได้ ตอบมาเลยตรงๆในเพจของน้อง เมื่อได้คำตอบชัดเจนทุกข้อ ค่อยมาท้าพิสูจน์ความจริงกัน เดี๋ยวทางตำรวจเขาจะเสียหาย ผมรับผิดชอบไม่ไหว ถ้าไม่แน่จริง อย่าพยายามสร้างเรื่อง จนสังคมเขาสับสน เข้าใจตำรวจผิด ปลอก่อนท้าพี่ ท้าตำรวจก่อนว่าเขาจะเล่นกับน้องไหม อย่าโชว์ฉลาดบ่อยนัก มีแต่ลมปาก หาแก่นสารไม่ได้สักเรื่อง รัก พี่ทนายหิวแสง แห่งความจริง ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า คำถามข้อที่สองกับข้อที่สาม เท่าที่ตามตามมายังสามารถเชื่อใจ ไว้ใจตำรวจได้อยู่ใช่ไหมคะ อยากได้ความแน่ใจค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ไม่ว่าผลออกมาแบบไหน ตำรวจรับไปเต็มร้อย รอค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าตำรวจไทยไม่มีความยุติธรรม ไม่ซื่อตรงต่อคดีความวงเล็บบางคนนะคะ ควรออกมาพูดอะไรบ้างก็ดีนะ อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลค่ะ คุณตำรวจ ถัดมานะครับบอกว่า เห็นคนชื่อเปียกบอกว่าเขาบอกวิธีให้ตำรวจ และตำรวจเป็นคนทำเอง มีตำรวจอีกหลายนายมายืนดู รวมทั้งเขาด้วยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า จัดเลยค่ะคุณทนาย อย่าลังเลค่ะ เอาให้จมธรณี อย่าได้ผุดได้เกิด ทั้งทีมเลย ตำรวจที่ร่วมมือด้วย ให้เป็นบทเรียนในสังคม มันย่ามใจ สามหาว ไม่รู้สึกตัวอีก ไม่งั้นไม่หยุดค่ะ ใช้กฎหมายดีกว่าค่ะ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายสมเกียรติ โรจนวรกมล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ เสียงหัวเราะที่กกอกวันนี้ช่างดีจริง อยากให้ทุกวันมีเสียงหัวเราะแบบนี้ สู้ๆครับทุกท่าน เพราะผมก็สู้อยู่ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า สู้ๆนะทุกท่าน ท่านทนาย ลุง ป้า พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ถ้าตัวเรานั้นทำดีคิดดีแล้ว ใครจะคิดไม่ดี กับเราก็ช่างเขาเถิด ในเมื่อเรานั้นทำดี และรู้อยู่ที่ใจ ตนว่านี่คือสิ่งที่ดี เขาจะว่าไม่ดีนั้น มันเป็นเรื่องของเขา เราห้ามใจเขาไม่ได้ ขอแค่เรานั้นจงอย่าทิ้งความดีที่เราทำ และความดีนั้นจะอยู่ที่ตัวของเราตลอดไป ไม่ใช่คนอื่น อย่าลืมสิ่งหนึ่งว่ากรรมนั้น ใครทำอย่างไรจะได้รับผลอย่างนั้น แค่เราไม่ถือโกรธ คนพวกนั้น เพราะพวกเราถือโทษ โกรธ และทำร้ายกัน เขาก็เปรียบเสมือนการต่อเวรสร้างกรรมต่อไป ถัดมานะครับบอกว่า ส่งกำลังใจให้คุณทนายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ทนายคะ ทนายไม่ได้สู้คนเดียว ทนายยังมีคนอีกหลายแสนคนที่สู้ไปกับทนาย ถึงแม้คนเหล่านั้นจะไม่ได้อยู่ใกล้ทนาย แต่ทุกคนก็เอาใจช่วยและสวดมนต์ภาวนาช่วยทนายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เห็นคลิปท่านทนายกับยูทูบเบอร์สายลุงพล หัวเราะมีความสุขแล้วก็สุขใจค่ะ ผ่อนคลายบ้างอะไรบ้างก็ดีค่ะท่าน ถัดมานะครับบอกว่า สู้กับคนที่มีความคิดไม่ปกติ ช่างแสนเหนื่อย เอาใจช่วยนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า ตอนกลางวันไปส่องทนายกาจุดๆๆมาวงเล็บ เขาท้าคุณทนาย เลยเม้นไปว่าใจเย็นๆ โดนองคลักษ์ของกาจุดๆๆ ตอบมาโอ้โหหยาบมาก ถัดมานะครับบอกว่า หัวเราะทีหลังย่อมดังกว่าเขาค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณทนายและลุงพลป้าแตน รวมถึงทุกคนที่อยู่ข้างลุงพล สู้ๆไปนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า ถ้าท่านทนายไปที่กกอกรับรองยิ้มและหัวเราะทุกวันแน่ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า สู้ๆนะ ท่านทนาย สั่งสอน ไอ้จุดๆๆ ถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณทนายสมเกียรติที่แวะมาให้กำลังใจยูทูบเบอร์บ้านกกอกถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะจากคนอำเภอสว่างแดนดินถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆค่ะทนายช่วยคนบ้านๆที่ไม่รู้กฎหมายให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ทุกคดีที่ทนายรับผิดชอบนะคะถัดมานะครับบอกว่าท่านทนายสมเกียรติน่ารักมากค่ะเป็นกันเองกับชาว YouTube ตลกเฮฮาชื่นชมค่ะท่าน
ความคืบหน้าล่าสุด คุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ ข้อจำกัด สอบสวน อุ้มน้องชมพู่ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ครบรอบปี น้องชมพู่หายไป หลังพบน้อง แพทย์แจ้งว่าน้องไม่ได้กินอาหารเพิ่มจากตอนเช้า จึงบ่งบอกเป็นจุดสำคัญการสอบสวนว่าน้องถูกอุ้มโดยชายคนเดียว ซึ่งอาจทำตามคำสั่งก็ได้ เมื่ออุ้มแล้วต้องหลบไม่ให้คนเห็น จำใจไถลตามทางขึ้นภูเขาซึ่งไม่ตั้งใจแต่แรก เพราะไม่ได้เตรียมอาหารติดตัวไว้ จึงอดกินทั้งคู่ แต่เขาสงสารเด็กจึงดูแลอย่างดีไม่ห่างไปไหน ถ้ามีคนช่วยจริง อีกคนคงหลบไปหาอาหารมากินได้ การถูกไล่ค้นหาทำให้เขาต้องกบดานจนเด็กอดตาย ถ้าเขาอุ้มทางล่างใส่รถยนต์ เด็กย่อมได้กิน แพทย์จะพบอาหารใหม่ๆ เมื่อเด็กตายเขาจึงวางบนโขดหินเพื่อให้คนหาเจอ ตัดผมเด็กให้รู้ว่ามีคนอุ้มมาวาง แพทย์บอกเด็ก สิบสองถึงสิบสาม ไม่ถูกทำร้าย จึงเป็นจุดจำกัดอีกจุดของคดี แสดงว่าเขายังมีจิตใจดี เขาทำเองหรือมีเจ้านายสั่ง เชื่อว่ามีเจ้านายสั่ง เจ้านายคนนี้มีฐานะดี อำนาจเหนือกว่าทุกคนในหมู่บ้าน และย่อมมีบางคนในหมู่บ้านนี้รู้จัก ถึงสามารถกำหนดตัวแพะ ซึ่งเป็นชายยากจนกว่าใครๆได้ คดีนี้คนจนไม่ทำ เอฟ ซี ลุงพลต้องยอมรับในอำนาจของคนคนนี้ที่สามารถสั่งให้คนพูดใส่ร้ายว่าลุงพลอุ้มเด็ก ชนิดทำเป็นขบวนการ พูดถึงตรงนี้ ท่านทั้งหลายคงเข้าใจนะว่า วันที่น้องหาย ไม่มีคนในหมู่บ้านหายไป ดังนั้นคนในหมู่บ้านไม่ได้ทำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ยังมาช่วยกันหาน้องทุกคน ขณะที่คนร้ายอยู่กับน้อง และยังมีชีวิตอยู่ถึง สิบสองถึงสิบสาม พฤษภา คดีนี้มองว่าเป็นการแก้แค้นส่วนตัว ของคนเหนือกว่ากับคนต่ำกว่า แต่คนเหนือกว่า ไม่ตั้งใจฆ่าน้อง เหตุการณ์พาไปจนคาดไม่ถึง การมาใส่ร้ายกันเองจึงไม่ควรทำ ปรักปรำว่าฆ่าคนเป็นเรื่องใหญ่มาก ต้องมาขอโทษอย่างเดียว อย่าทิฐิมาก เกินความเป็นคน จะกลายเป็นคนสันดานไม่ดีตลอดไป สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ